ทางหลวง12ตัดถนนใหม่นะครับ ท่านใดที่สัญจรผ่านไปมาในจังหวัดกาฬสินธุ์อาจเข้าผิดเลนนะครับ และทำให้ท่านเสียเวลาในการเดินทางได้ ท่านที่จะเข้าตัวเมืองกาฬสินธุ์นะครับ โปรดชิดซ้ายนะครับ ผมหลังจากที่ข้ามสะพานมาแล้วโปรดชิดซ้ายให้ดีนะครับ เพราะว่าถ้าท่านไม่ชิดซ้ายตรงไปเนี่ยอาจจะไปที่มุกดาหารหรือร้อยเอ็ดเลยก็ได้นะครับ เข้าตัวเมืองชิดซ้ายนะครับ มีช่องบีบ จราจรมา1เลนเท่านั้นนะครับ ชะลอด้วย นะครับ ส่วนทางออกนะครับออกมา2เลนนะครับ แต่ถ้าจะไปขอนแก่นยางตลาดสารคามนะครับ ถนนจะบีบลงมาเหลือแค่เลนเดียวนะครับ ต้องพึงระวังให้ดีนะครับ นี่ครับก็จะมีกลวยมาตั้ง หากเข้าผิดนะครับ เราก็จะออกไปมุกดาหารเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วที่จะไปขอนแก่นยางตลาดสารคามโปรดชิดขวานะครับ ทางเข้าตัวเมืองนะครับ ชิดซ้ายทางออกชิดขวาครับผม